กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุบุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆกับบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็กำลังจับระดับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
นิ่งเพียงนิ่งยังไว้พี่น้อง แต่ละห้องแต่ละห้องเฮากับสานตะข่ายแล้วเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อันคือตะข่ายที่เฮาสาน สิได้ปูพื้นพี่น้องเอ้ย สิได้ปูพื้นหรือสิเทพื้นนั่นแหละพ่อพี่น้อง บัดแล้วเฮาก็สิได้รดน้ำ ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้เฮาก็สานตะข่ายแล้วยังบ่ทันได้ใส่น้ำพ่อพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็บัดนี้เฮาก็แกะแบบเนาะ ประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงนี่สิได้แกะแบบพี่น้องเอ้ย มาทางด้านนี้ก็พ่อน้องบิวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง <laughs> มาหมัดไปอยู่ห้องนี้พี่น้องมัด ตะนัง
พ่อน้องบิวกำลังมัด อันนี้พี่น้อง มัดไม้อันนี้แหละ ตะข่ายหรือว่าตากะโลบ้านเฮาสิเอิ้นว่าตากะโลเนาะ
แม่
ตากะโลไม้พ่อพี่น้องเอ้ย เฮามัดห้องนั่นแล้วก็พอน้องบิววานนี่แล้วก็ยังเหลือแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็แบบว่า รอให้ <coughs> เมื่อคืนนี่มันผัดค่ำเนาะก็เลยว่าบ่ได้ให้มันแล้วซ้ำกี้ว่าสิมัดให้มันแล้วมันผัดค่ำก่อน
คันเฮามัดแล้วเฮาก็เออมื้อนี้เฮาเทได้คันมัดบ่แล้วเฮาคันสิไปเทรอบเพลรอบบ่ายมันมันมันรอบแรงเพื่อมันสิแห้งสิมังเพื่อเฮาสิคัดหยาคัดหยังมันมันสิใช้เวลาหลายมันมันสิค่ำสิมืดสิดึกเนาะเอาถาเทตอนเช้าเอาเป็นว่าตอนเช้าเฮาเข้ามาไปสิแล้วเฮาสมปูนสมหยังเลยมาไว้กินข้าวแล้วคือว่ามาเลยก็เทเลยเลย รอบเพลเนี่ยคือว่าสามห้องนี่ให้มันแล้ว
แม่นแล้ว
รอบบ่ายเฮาจังปั่นคัดหยาให้มันพอดีประมาณหมู่ จะทราบเวลาเนี่ยก็สิถึงประมาณหมู่สองทุ่มประมาณแปดโมงสำนี้แหละแปดโมงแลงก็คือสิคัดหยาคัดหยังก็คือสิแล้วอยู่ คาดว่าสำนั้นบ่ให้มันเกินเวลาพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแหละพ่อพี่น้องขั้นตอนของ
แม่นแหละ
ที่ว่าเคยเฮ็ดหรือว่าประสบการณ์ที่ว่าเฮาเคยเฮ็ดมาก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นๆไปตามทีละขั้นทีละขั้นบ่ให้กระโดดขั้นพี่น้องเอาไปตามขั้นตอนของมันสิซะ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าปรับหน้าดินพี่น้องเอ้ยปรับหน้าดินแล้วก็เอาทรายมาโรย
พอปรับหน้าดินให้มันเพียงทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยแล้วเฮาจัง เอาทรายมาโรยเพื่อว่า เวลาเฮาเทปูนลงไปเลยมันมันมันจะอยู่เป็นเป็นส่วนไผส่วนมันชั้นไปชั้นมันปูนกับดินดากมันจะบ่ติดกันมันจะอยู่ชั้นไปชั้นมันเพราะว่าหมอทรายจะทำความสะอาดได้ดีที่สุด สำหรับปูนพี่น้องเวลาเฮาลงพื้น
แม่นแหละ แล้วก็ขั้นตอนที่หนึ่งคือปรับดินขั้นตอนที่สองคือโรยทรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขั้นตอนที่สามก็สานตะข่ายใส่ไปซี้แหละพี่น้อง แล้วเราจั่งได้เทเนาะ
แม่นๆ
ห้องต่อไปนี่ก็คือว่ายังบ่ทันได้อันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ไม้ก็จัดเตรียมมาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มันยังบ่ได้สานพ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย คาดว่าเฮาสานซอยกันสาม สามคนนี่ก็จะหน่อยบ่เฮิงดอกก็สิแล้วเนาะพ่อน้องเดือน พ่อน้องเดือนก็ก็มาพี่น้องเอ้ย เข้ามา มาฮอดแล้วก็ลงมือเลยได้พ่อพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนเพิ่นก็สิจัดใส่ จัดไม้ใส่พ่อพี่น้องเอ้ย เข้างานแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย ออกไปถามไถ่ทีมงานว่าเป็นจั่งใด ฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ยันหนาวบ่น้อวะ เป็นห่วงทีมงานอยู่เมื่อคืนนี่พ่อพี่น้องเอ้ย จะเป็นแนวใด ไปถามไถ่เพิ่น ว่าเป็นอยู่เป็นแนวใดพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกอากาศหนาวสมควรเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเรา เทลานไว้สิได้ผสมปูนอยู่นอกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้แล้วก็สิ ได้อัน สุกเข้าไปในพ่อพี่น้องเอ้ย มาทางด้านนอกกับ พ่อน้องลำ พ่อน้องลำหรือว่าไอ้หลาแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเสาะไม้เฮ็ดคนละหน้าที่พี่น้องเอ้ยมัน มันจังบ่ได้บ่ได้รอกันเนาะ จังบ่ได้ถากัน เสาะไม้ก็ไม้ไผ่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยไม้ไผ่ไม้สร้าง เอามาสานเป็น ตะข่าย สำหรับปูพื้นให้มันเกาะ มันสิได้เกาะติดกันดีแล้วก็มันสิมันสิบ่เฮ็ดให้พื้นยุบพ่อพี่น้องเอ้ย พากันจัดเตรียมช่วยกันพ่อพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนก็ยังไปเหลาเติมอีกพี่น้องเอ้ยมันบ่พอ
ว่าแต่พอวาดอีกบ่พอ
ว่าสิแล้วว่านี่ก็บ่แล้วเนาะข้ามก่อน
ข้าวก่อน
แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เข้าประจำหน้าที่ไผมันพ่อพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆ <laughs> เฮาก็ตอนนี้ก็ ขออนุญาตเป็นตากล้องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก็สิได้ไปมัดไม้มัดหยังช่วยพ่อน้องบิวพู้นแหละพ่อพี่น้อง วิธีการเฮาก็แบบซี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขั้นตอนของการเฮ็ด ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาเฮ็ดแนวใด เฮาเฮ็ดแนวใดวิธีการเฮาปูพื้นเฮาเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิ อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเลยก็ได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่ว่า คอยติดตาม รับชมให้กำลังใจบ่าวต่ายมาตลอดก็ขอ ให้มันมันเฮงๆปังๆกันเด้อ ให้มีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไทยพอแหละ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ให้มีแต่โชคแต่ลาภมันมันเฮงๆรวยๆเด้อ ไปทางหน้าทางหน้าพอน้องเดือนเพิ่นก็ สอบพ่อพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนเพิ่นก็ผ่ามาอีกพี่น้องเอ้ย ไม้ที่ว่าเฮาเอามาแต่ก่อนๆพอแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ไม้สังไฟที่เฮาเอามาแต่ เอามารอบแรกๆพอแหละ อันนี้คือกองไม้ พ่อใหญ่จ่อยพ่อพี่น้อง กองไม้ที่ว่าเพิ่นเหลือเฮ็ดเฮือนเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปเฮ็ด หลังต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนผ่าผ่าไม้อยู่ ไม้สังไฟนี่ก็ลำใหญ่สมควรเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ไม้ไม้บ้านเฮาทั้งใหญ่และก็ยาวพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นเห็นเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า มันใหญ่ปานนี้ผู้บอกเพิ่นว่า อันนี้คือว่าส่ำปานกลางพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าถ้าว่าลำใหญ่อีหลีนี่คือส่ำ ส่ำไม้ไผบ้าน เนาะพ่อน้องเดือน
เออ
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาก็เคยไปตัดมาขายกับพ่อน้องเดือน
เราในหาสามไม่เพราะว่าไปแล้ว
ส่ำบีแข่งพู้น แต่มันน่ะสิยาว ยาวแฮงพี่น้องเอ้ย เอาออกมาแต่ดงคือว่ายาก เฮาก็เอาเลือกเอาลำส่ำนี้แหละมันจังแบบว่าเอาออกมาง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้าลำใหญ่เฮาสิได้ตัดครึ่งเนาะพอน้องเดือน มันจังสิออกมาง่ายเนี่ย
มันทำยาวๆไปออกยากให้โทรบัตรถึงออกได้
วิธีการ <coughs> วิธีการผ่าไม้ดิ้วไม้ลีกเพิ่นก็สิแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าว่าเราอยากมาเฮ็ดของสั้นๆหยังก็เราก็ตัดเอาเป็นท่อนเป็นท่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย คือแบบซี้เราแก่มาเป็นลำเพราะว่าเป็นหยังเราจั่งแก่มาเป็นลำเราย้านมันกระเทินพี่น้องเวลาเราตัด เนาะพ่อน้องเดือน คันมันกระเทินเราก็สิได้ตัดถิ้ม ก็เสียดายพี่น้องเอ้ย
บ้าน
อันนี้เอามาเจียนเอามาตัดอยู่พี้นี่ถือว่าเราอยากได้ต้องการยาวส่ำใดเราก็เจียนเอาส่ำนั้น
บ้านมา
บั้นเอาส่ำนั้นเนาะ
เออ ก็บัตรเออแค่นี้มันกับห้องมันโลดพอดี
อืม แม่นแหละ
พอดีกับห้องมันนะ
ประจำหน้าที่ไผหน้าที่ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆมาจั่งซี้แหละ ชีวิตต้องทำมาหากินพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ว่าไผดอกพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สิเข้าไปเบิ่งพ่อน้องบิวเพิ่นสานตาข่าย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวก็ มัดไม้มัดหยังพี่น้องเอ้ย
อย่างน้อยๆต้อง ให้มันถูกอันเลยพี่น้องเลยเพื่อความ
มัดถูกตาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพื่อความแข็งแกร่งเพื่อความมั่นเหนียวเพราะว่าอยากให้มันเป็น อยากให้มันเป็นแผ่นเดียวกันเลยเนาะบ่อยากให้มันเออบ่บ่อยากให้มันมันมีการเนียงติงบ่อยากให้มันมีการนะเดี๋ยวคันถ้าเกิดมันมีการเนียงติงมันก็ยันมันแตกยันมันแหงยันมัน
ให้มันยึดติดกันแน่นๆพี่น้อง
มีการชำรุดมันสิอันนี้นะเราต้องมัดให้มันแน่นบ่ให้มันติงบ่ให้มันให้มันอยู่คงที่เลยพี่น้อง
แม่นแหละ
มันจะเป็นอยู่ ที่ดีของของของเสือปูนเลยแหละ
มัดแบบซี้เลยพ่อพี่น้องเอ้ย วิธีการ เฮ็ดก็แบบนี้แหละพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ มื้อนี้สานไม้แล้วก็สิได้เทเลยเนาะ ความ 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 ความคิดว่าตั้งหวังว่าสิได้เทมื้อนี้ หรือว่าจั่งใดนี่แหละ
จัดเตรียมสถานที่มันให้มัน
เราให้
เรียบร้อยก่อน
จั่งใดจั่งใดก็ให้ อั่น เคลียร์ ทุกขั้นตอนให้มันสำเร็จก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราหมักไม้มันยังแล้วเรายัง ถ่ายระดับมันเพียงไว้พี่น้องถ่ายระดับมันเพียงไว้แล้วก็แทกลงสีเอาสำเร็จสำเร็จแหละแทกเฮ็ดไปต่อไปต่อไว้แล้วก็หนึ่งเปียกซะก่อนแต่ละห้องอันแต่ละอันแต่ละห้องพอมันเป็นห้องให้ห้องมันถ้าเกิดคือมันเป็นห้องโล่งเขาจะตอกสนับนี่นี่ยาวเลยเนาะแต่ตัวนี้มันมันเป็นห้องใครของมันเขาก็จะ
จับระดับแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนจ้ะ
จับ ถ่ายระดับไว้แต่ละวงแต่ละวงเขาสิเอาให้มันค่อยไปทางใดให้มันห่ำไปทางใดหรือว่าสิเอาให้มันเสมอ
แม่นเลย
เสมอก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังเพราะว่ากะโหล
เอาเสมอ
ถ้าเกิดว่าเขาเจอไปปุ๊บเดี๋ยวกะโหลเพิ่นมาเพิ่นก็ยังจะเจออยู่เดี๋ยวเขาปูเสมอเลยแหละก็ให้กะโหลเพิ่นเจอเอา
แม่นบัดแล้วเพิ่นเพิ่นน่ะสิปู เพิ่นน่ะสิเฮ็ดเองดอกอันน่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเพิ่นใส่กระเบื้องพื้น
ห้องนี้คือว่าเราสานแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ตัวนี้คือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่น้ำใส่พี่น้องจับระดับนิ่งเพียกเลยก็เทได้พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรเนาะสิได้ลาพ่อพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาตัวน้องนัดมาที่ไสนี่
สบายดีพี่น้อง
คือมันแต่งตัวสวยแต่เช้าแท้เนาะ ไปไสเนาะ อืม
ไปใส่เนาะ
ไปละพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า